เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ครับยินดีต้อนรับครับเพื่อนสมาชิกครับ มาพบกับฮานอยธรรมดาหรือฮานอยปกตินะครับ ประจำงวดวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ครับ คลิปนี้เป็นฮานอยปกตินะฮานอยปกติ คลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้ลงคลิปไปแล้วเป็นฮานอยพิเศษครับฮานอยพิเศษลงคลิปก่อน แล้วก็ฮานอยปกติตามมา 2 สูตรครับในคลิปนี้นะเด่นล่าง เด่นบนนะสองสูตรนี้เมื่อวานนี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงครับก่อนหน้านี้นะครับ ก็ เมื่อวานนี้เราทำ4สูตรนะครับ เด่นล่างเด่นบนของฮานอยพิเศษนะครับคลิปหนึ่งแล้วก็ฮานอยปกติเด่นล่างเด่นบน ผลเข้ามาครบครับทั้ง4สูตรเลยนะครับเมื่อวานนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ดี ต้องไปดูผลงานกันครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับจะได้ติดตามชมได้ไม่ผิดพลาด เราไปดูเด่นล่างก่อนครับ ของฮานอยพิเศษนะครับลงคลิปไปแล้วนะครับเมื่อก่อนหน้านี้ สักครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา เด่นล่างพิเศษเมื่อวานเราคำนวณกัน579นะครับออก177เข้าตำแหน่งหน่วยล่างนี่ครับเลขเด่นล่างเราเข้า มาจับคู่กับเลขวินนะครับ เราก็จะได้เป็นนี่ครับ7117นี่ครับทางซ้ายมือสุดนะครับวงไว้สีแดงนี่ครับ7117นะครับ2ตัวล่างฮานอยพิเศษเข้าเป้าเรียบร้อยครับ เดินหน้าต่อเนื่องไปเป็นสูตร2ดาวเรียบร้อยนะเด่นล่างพิเศษ มาเด่นบนพิเศษเหมือนกันมาดูเด่นบนพิเศษ เมื่อวานนี้380คำนวณได้นะครับ30เมษายน ออก872นะ178เข้าตำแหน่งร้อยบนนะครับเรียบร้อย ฮานอยพิเศษเด่นบนก็เข้ามา จับคู่กับเลขวินยังไม่เข้านะครับเข้าแต่เลขเด่นนะเด่นล่างนึงจับกับเลขวินเข้า โอเคครับนี่คือ2สูตรของพิเศษลงคลิปไปแล้วนะ คราวนี้มาดูคลิปนี้ คลิปนี้เรามาดูเด่นล่างก่อน ฮานอยปกติเด่นล่างเมื่อวาน30เมษายน2ดาวสูตรต่อเนื่องนะครับหนึ่งเดียวในสูตรต่อเนื่องของเมื่อวานนี้เข้ามาเมื่อวานซืนนี่ครับเมื่อวานเราทำสูตรเก่าเล่าใหม่อยู่สูตรเดียวคือสูตรนี้แล้วก็เข้ามาเป็น3ดาวแล้ววันนี้ นะนอกนั้นสูตรใหม่หมด แต่วันนี้นะครับเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเว้นเด่นบนสูตรใหม่ครับ ก็เข้ามาแต่ก็คือเราก็ทำเข้าเพราะเลขวินเราเข้าก็ทำเข้าทั้ง4 4 4สูตรเลยนะครับ ของเมื่อวานนี้เข้าทั้ง4สูตร โอเคครับมาดูปกตินะครับฮานอยธรรมดาของเด่นล่างก่อน2ดาวครับเมื่อวานนี้30เมษายนคำนวณ023ออก833เข้าในตำแหน่งตัวนี้02นี่เข้า2ตัวบนเลยนะครับ2ตัวบนกับหน่วยล่างโอเคครับเลข3เข้า นะ มาประกบคู่เข้าไหมครับ83ไม่มีเลข8เลขวินเราพลาดไปนะครับขนาด7ตัวไม่มีนะครับ <laughs> นะครับโอ้นะวินเรารันมาขนาดนี้ประกบเราได้เลขเด่นมาอยู่แล้วนะได้เลขเด่นมาอยู่แล้วประกบคู่กับเลขวินขนาด3 1 3 6 3ไม่มี38 83ไม่มีโอเคน่าเสียดายแต่เลขเด่นเราเข้าเราก็จะเดินต่อเนื่องไป แต่ในทางกลับกันนะในทางกลับกันเห็นเลขวินแบบนี้มาดูเลขวินของเด่นบน เด่นบน30 เมษายนนะครับ นี่เด่นบน เลขเด่นเราไม่เข้า ไม่น่าเชื่อเด่นเราพลาดไปเด่นบนแต่เลขวินเราเข้า70283นี่ฮานอยปกติ702เรียงกันเลยแล้วที่สำคัญคือผมจับให้ถูก3ตัวบนแตกครับนี่ตัวนี้072 702โอเคนะครับเพราะว่าเลขวินเรามาชุดแรกนะครับถ้าเป็นในชุดแรกนี่เข้าอยู่แล้วนะครับ702 072เนี่ยเข้ามาในชุดนี้ไม่มากไม่มายครับ1 2 3 4 5 6 6 ชุดเอง นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวทางเลือกเลขวิ่งเลข5เลข9โอเคนะครับเลขเด่นบนเราเข้าเป้าเพราะฉะนั้นวันนี้คลิปนี้นะเราก็จะเดินต่อเนื่องไปทั้งสองแบบ เอาเริ่มจากเด่นล่างก่อนนะครับเด่นล่าง เราใช้หลักมัน2ดาวแล้วนะครับไม่ต้องทบทวนแล้วนะครับเราใช้หลักหน่วยบวกกัน2ครั้ง ไปบวก4บวก2บวก1ของที่8 2 16เดินหน้า4เป็น20เอาเลข0 0บวก2ได้2 2บวก1ได้3 0 2 3ออกนี่ครับ8 3 3เข้าตำแหน่งหน่วยล่างเรียบร้อยครับถูกต้องไป นี่เสียดายสวยงามไหมครับบนออก702นะครับมี0มี7มี2มี0มี2มี7ครบหมดนะครับ0 2 2 0นะฮะแล้วก็เลข3สูตรนี้สวยงามครับเดินหน้าต่อเนื่องไปแล้วนะครับทีนี้ เราจะเป็นยังไงเดินหน้าต่อเนื่องไปก็เป็นตัวนี้ เอาตัวนี้ก่อน เป็น3ดาว9งวดนะครับ1พฤษภาคมวันนี้ เด่นล่างฮานอยธรรมดา หลักหน่วยใช่ไหมครับหน่วย2 2เป็น4เดินหน้า4เป็น8 8บวก2เป็น10ใช้เลข0 0บวก1ได้1นะทีนี้เราได้เลขเด่นแล้วเราจะทำยังไงจะเป็นคู่ยังไงเราเอาแค่นี้ก่อนก็ได้8 0 8 1 0 1ทีนี้เรามาดูร้อยสูตรบ้างทีนี้ ร้อยสูตรคอมพิวเตอร์คำนวณได้เลข8 0 6 7 1 4 2จะเห็นว่ามีเลข8กับเลข0นะครับคู่แรกเลย เป็นหลัก ประกบก็ได้8 0 8 8 8 0 8 6 8 7 8 1 8 4 8 2 0 8 0 0 0 6 0 7 0 1 0 4 0 2เอาแค่นี้ก่อนครับเอาแค่2ตัวหลัก การเลขเบิ้ลไปที่1ก็ดีครับ8 8 0 0 1 1นี่คือ2ตัวล่างเรียบร้อยครับตามนี้นี่คือ เราก็จับคู่ตามนี้บางคนไม่ชอบเลขบินก็ไปเอาเลขเด่นธรรมดาเด่นประจำวันนะครับมาจับคู่กับเลขเด่นล่างเราดู โอเคครับอันนี้เราไปดูเด่นบนที่เด่นล่างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะแช่ไว้สักนิดหนึ่งก่อนค่อยๆไปดูเด่นบน สำหรับเด่นบน เนื่องจาก จากเด่นบนนะวิธีดูอันนี้คือเด่นบนเมื่อวานนี้เราเข้ามาตรงนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้สูตรใหม่นะครับเพราะเลขเด่นบนตัวนี้เราไม่เข้าเราเข้าแต่เลขวินนะครับเข้า3ตัวบนแทน เข้า3ตัวบนแทน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาสูตรเด่นบนมาใหม่มาจับกับเลขวินนะครับวินแล้วก็เอาใหม่เหมือนกัน เป็นสูตรใหม่นะครับสถิติ7งวด ตัดมา4งวดนะใช้หลักร้อยบวก1 1 3คงที่6บวก1ได้7 7บวก1ได้8 8บวก3 11ได้เลข1 7 8 1ออก5 6 1ครับ1เข้ามาในตำแหน่งหน่วยบน วันที่27เมษายน28เมษายนหลักร้อยเลข5บวก1ได้6เดินหน้า1ไป7 7เดินหน้า3เป็น10ใช้เลข0 6 7 0 6 0 6 3นี่0กับ6เข้าตำแหน่ง10ร้อยบน ต่อไปนะคำนวณได้0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2ไป3เป็น5 1 2 5 29เมษายนออก2 9 8 2เข้าตำแหน่งร้อยบน ต่อมา30เมษายนครับ3 4 7 2บวก1ได้3 3บวก1ได้4 4บวก3ได้7 3 4 7ออก7 0 2 7เข้าตำแหน่งร้อยบนนะครับมันก็เข้ามาอย่างเงี้ยตัวหนึ่ง2ตัวอย่างเงี้ย แล้วก็มาดูตัวนี้ครับ7นะครับเข้าบวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก3 12ได้2 8 9 2นี่คือเด่นบน เพราะฉะนั้น หลักๆนะผมจะเอา92เป็นหลักแล้วกันนะครับเพราะอยู่ในชุดแรก เลขบินร้อยสูตรเราได้เป็นเลข6 9 2 4 1 5 8มาประกบคู่กันเอา9กับ2เป็นหลักก็ได้เอาตัวนี้ก่อนครับ9 2 9 8 2 8แล้วก็มาเป็น9 6 9 9 9 2 9 4 9 1 9 5 9 2แล้วก็2เป็นหลักก็เป็น2 6 2 9 2 2 2 4 2 1 2 5 2 8เท่านี้ครับ ส่วน3ตัวบนนะลองมาจับ3ตัวบนดูผมมีเลขหามด้วยนะเลขหามกับคู่หลังด้วยลองดูจะเป็นยังไง นะปกติก็ไม่เคยทำแต่นอกจากเราปักหลักเราถึงจะทำได้แต่ตรงนี้ผมเรียงตามนี้เลยผมมา9กับ2เป็นหลักแล้วก็เรียงไล่ตามนี้เลย9 2 6 9 2 9 9 2 2 9 2 4 2 6 4 6 2 4นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนใหม่ได้ไหมครับ ขอโทษด้วยนะครับเปลี่ยนใหม่ มันชนกัน264นะครับ ขอเป็น641เอาเป็น641ดีกว่าครับ641โอเคนะครับ ลองดู ก็เท่าเดิม อันนี้คือ 3 ตัวบนเด่นบนของฮานอยปกตินะครับเน้นย้ำฮานอยปกติ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมครับตอนช่วงท้ายอย่าลืมนะครับก็ ช่วงนี้ก็ซบเซานิดนึงก็ขอ ความกรุณานะครับถ้าถูกใจก็กดแชร์ให้หน่อยนะครับกดแชร์มันก็เพิ่มยอดวิวนิดนึงนะครับช่วยเหลือกันนิดนึงโอเคนะครับจะได้อยู่กันนานๆนะฮะ ขอให้ท่านเฮงๆครับมีความสุขในวันนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ เพิ่มเติมยังไงก็เข้าไปที่ LINE แอดนะครับ @KTV Channel ตามนี้ครับ สวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติแนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ